बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोरससेनमारं दानादिधम्मविधिना जितवा।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 210 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถูปสาญจี นั่นก็คือสถูปโสนารี
मारातिरे
พุทธสถานที่โสนารีหรือสถูปโสนารีแห่งนี้ห่างจากสาญจีประมาณ 10 กิโลเมตร ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอไรเส้น รัฐมัธยประเทศหรือรัฐมัธยมประเทศ ก่อสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชประมาณพ.ศ. 234 เหมือนกัน ค้นพบโดยอเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ในปีพ.ศ. 2394 หรือค.ศ. 1851
मङ्गलानि।
โบราณวัตถุส่วนใหญ่ที่ค้นพบก็นำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์วิกตอเรียและอัลเบิร์ต กรุงลอนดอน มีทั้งหมดอยู่ 8 สถูปและวิหาร 1 หลัง
गिरि गजवरम् अतिमत्तभूतम्।
เราเดินทางไปในวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 เวลาที่ออกเดินทางก็คือประมาณ 16 นาฬิกา สาเหตุที่มาสถูปแห่งนี้ช้าอันเนื่องจากว่าภาคเช้าไปชมพระสถูปสาญจี ภาคบ่ายเราก็ไปชมพิพิธภัณฑ์ เสร็จจากพิพิธภัณฑ์เราก็ยังไปที่สถูปสัทธรา ซึ่งนำพาท่านทั้งหลายไปชมเมื่อตอนที่แล้ว ออกจากสถูปสัทธราจึงได้นำพาทุกท่านมาชมสถูปโสนารีแห่งนี้ เราต้องเดินทางแข่งกับเวลาเนื่องจากใกล้จะค่ำแล้ว ก็ยังโชคร้ายอีกนั่นก็คือ GPS พาไปหลงทาง นั่นก็คือพาพวกเราไปเข้าไปในเขตของหมู่บ้าน เมื่อไปถึงปรากฏว่าเส้นทางที่จะไปถึงสถูปนั้นสิ้นสุดลง จึงได้สอบถามชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่า ก็ไม่ผิดซะทีเดียว ก็คือสามารถไปได้แต่ต้องเดินเท่านั้น คือต้องเดินจากหมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นภูเขาประมาณ 3 กิโลเมตรเศษๆชาวบ้านบอกว่าถ้าจะไปก็ได้แต่จะเสียเวลามาก เราก็คิดอยู่ในใจว่าถ้าเราต้องเดินนี่น่าจะต้องใช้เวลามากเกินไปก็คงไม่ไหวก็เลยถามว่ามีทางอื่นไหม ชาวบ้านก็เลยบอกว่ามีก็คือต้องโค้งไปถนนใหญ่เราจึงตัดสินใจเดินทางกลับเพื่อมุ่งตรงไปยังถนนใหญ่นั่นเองซึ่งก็ต้องใช้เวลามากกว่าเดิมอีก จากนั้นเราก็เดินทางไปตามเส้นทางถนน2เลนซึ่งก็อยู่ในสภาพดีเลยทีเดียว เวลาก็ใกล้เข้ามาทุกขณะนั้นก็คือ 5 โมงเย็นหรือ 17 นาฬิกาก็ต้องแข่งกับเวลาเนื่องจากว่าระยะทางนั้นก็ยังเหลืออยู่ไกลพอสมควรเหมือนกัน พอมาถึงตรงนี้ก็จะมีป้ายอยู่ข้างบนเป็นสีน้ำเงินเขียนบอกว่า พุทธสถานชื่อโสนารี พวกเราก็เลยอุ่นใจนิดนึงว่ามาถูกทางแล้ว จากนี้ไปต้องเดินทางต่ออีกประมาณ 8 กิโลเมตร ถนนที่เข้าไปเนี่ยก็ค่อนข้างแคบแล้วแต่ยังดีที่เป็นถนนลาดยางอยู่เดินทางมาได้สักระยะหนึ่งก็มาถึงหมู่บ้าน ข้างบนก็จะมีป้ายสีน้ำเงินของทางการเขียนบอกว่าบุตธสถูปโสนารีก็เลยทำให้ใจชื้นขึ้นมาเลยทีเดียวว่ามาถูกทางแน่แล้ว แต่ว่าต้องเร่งทำเวลาเนื่องจากเวลาจำกัดเหลือเกินตอนนี้ถนนเหลือแคบๆอยู่เลนเดียวต้องผ่านหมู่บ้านชุมชน เราก็มาถึงตรงบริเวณเชิงเขาซึ่งก็จะเป็นเส้นทางที่เราไปยังสถูปตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นภูเขาเตี้ยๆไม่ลาดชันแต่ว่าถนนนั้นค่อนข้างโอเคอันเนื่องจากว่าเป็นถนนลาดยางแม้จะเหลือเลนเดียวก็ตาม เมื่อเราขับมาเรื่อยๆก็ปรากฏว่าก็ต้องผ่านสุมทุมพุ่มไม้ อากาศก็เริ่มจะเย็นลงอันเนื่องจากว่าเริ่มค่ำแล้ว แสงเงินแสงทองของพระอาทิตย์ก็กำลังจะใกล้รับสู่ขอบฟ้า บีบหัวใจพวกเราเข้าไปทุกขณะเลยทีเดียวถ้าเราไม่ไปวันนี้เราก็คงจะเสียโอกาสอันเนื่องจากว่าเรามีโปรแกรมไปที่อื่นต่อ ในที่สุดเราก็มาถึงป้ายบริเวณตรงนี้เป็นป้ายสีน้ำเงินอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย ป้ายตรงนี้เขียนว่าบุตรสถูปโสนาลีเป็นอันชื่นใจว่ามาถึงแน่แล้ว แต่แทนที่เราจะเจอสถูปก็บอกว่าต้องเดินต่ออีกประมาณ 400 เมตร เราก็จำเป็นต้องเร่งรีบก็ต้องเดินขึ้นไป ตามเส้นทาง ซึ่งก็ไม่ได้มีการเทคอนกรีตแต่อย่างใดเป็นการปีนขึ้นตามโขดหินเหนื่อยก็เหนื่อย เวลาก็ต้องเร่ง เก็บขาก็เก็บขาญาติโยมท่านทั้งหลาย แต่ก็ต้องเพียรพยายามเพื่อจะเก็บข้อมูลนำมาฝากท่านทั้งหลาย ถ้าเราไม่มาวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาตอนไหนอีก ก็เลยต้องเร่งทำเวลานิดนึง ใช้เวลาพักเหนื่อยอยู่สักเล็กน้อย ในที่สุดเราก็มาถึงสถูปที่สำคัญ นั่นก็คือสถูปหมายเลขหนึ่ง พอมาถึงสถูปหมายเลขหนึ่งนี้ พระอาทิตย์ก็ไม่ได้รอพวกเรากำลังจะอัสดงเสียแล้ว จึงต้องเร่งทำเวลากันขนาดหนัก เพื่อที่จะได้ชมทุกสถูป อย่างที่แจ้งทุกท่านว่าสถูปที่นี่มีอยู่8องค์ แต่ว่าเราได้ชมเพียงแค่4สถูปเท่านั้น รวมทั้งวิหารหนึ่งหลังด้วย นำพาท่านทั้งหลายมาชมสถูปหมายเลขหนึ่งก่อน สถูปหมายเลขหนึ่งนี้ความสูงประมาณ 16 ฟุต เส้นผ่าศูนย์กลาง 48 ฟุต ค้นพบโดยอเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม อดีตผู้อำนวยการกรมโบราณคดีของอินเดีย เป็นสถูปทรงกลม ตั้งอยู่บนลานหินที่กว้างๆ บนเนินเขาขนาดย่อม ฝั่งทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นกองหินที่น่าสนใจก็คือเป็นโบราณวัตถุนั้นก็คือเสาของกำแพงรอบสถูปนั่นเอง แต่ว่าแตกหักเสียหายก็เอามากองไว้ตรงนี้ ชิ้นส่วนที่สมบูรณ์นั้นก็ไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่สาญจี ก็จะมีบันไดทางขึ้นทั้งสองฝั่ง มองไปทางด้านโน้นพระอาทิตย์ก็กำลังจะลับสู่ขอบฟ้าแสงเงินแสงทองก็กำลังจะลับไปค่อนข้างเย็นสบายเนื่องจากว่าใกล้จะค่ำแล้ว ก็นำพาท่านทั้งหลายขึ้นมาชมชั้นสองซึ่งเป็น ทางเดินรอบสถูป นี่คือสถูปหมายเลขหนึ่ง ที่นี่นั้นมีการค้นพบจารึกอักษรพราหมีภาษาปรากฤต เขียนไว้ที่เสากำแพงด้วย แต่ว่าแตกหักเสียหาย ข้อความที่เสานั้นเขียนบอกว่าอายะปัสสนกะสะอันเตวาสิโนธมคุตะสะนวกะมานะสะทานัง ก็แปลว่าทานของธรรมคุปตะ นวกะมานพ ลูกศิษย์ของพระอาจารย์อารยะปสันนกะ อีกเสาหนึ่งเขียนบอกว่าอายะปสันนกะสะอเตวาสิโน สัคระขีตะสะทานัง ก็แปลว่าทานของสังฆรักขิตะลูกศิษย์ของพระอาจารย์อารยะปสันนกะนั่นเอง สรุปว่าเจ้าภาพที่สร้างเสากำแพงนี้ก็คือธรรมคุปตะและสังฆรักษิตะหรือสังฆลักขิตะนั่นเอง นี่คือสถูปหมายเลขหนึ่งในขณะที่อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมขุดค้นลงไปที่แกนกลางของสถูปก็มีการพบกล่องบรรจุอัฐิธาตุด้วยอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ ลักษณะก็จะมีกล่องหินวางกันเป็นชั้นเป็นชั้นถึง3ชั้นเลยทีเดียว ออกจากสถูปหมายเลขหนึ่งแล้วก็จะพาท่านทั้งหลายมาชมสถูปหมายเลขสองซึ่งอยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของสถูปหมายเลขหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายเห็นขณะนี้ก็คือสถูปหมายเลขสองสัดส่วนของสถูปก็ใกล้เคียงกันเส้นผ่าศูนย์กลาง 27.5 ฟุตสูงทั้งหมด 12 ฟุตค้นพบครั้งแรกโดยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเมื่อมีการขุดค้นเข้าไปที่สถูปตรงกลาง ก็ได้พบโบราณวัตถุ หลายชิ้นเลยทีเดียวที่สำคัญก็คือ 1. กล่องหินที่ทำเป็นหินสบู่แกะเป็นลวดลายสัตว์โดยรอบ อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพ เมื่อเปิดออกมาก็มีผอบบรรจุอัฐิธาตุเขียนเป็นอักษรพราหมีภาษาปรากฤตเขียนว่าสปุริสสะโคติปุตสะเหมวะตสะ ทุทุพิสระทยะทะสะแปลเอาความก็คืออัฐิธาตุของพระอาจารย์ทุทุภัสระซึ่งอาศัยอยู่ที่หิมวันตะ บุตรชายของโคติ ส่วนกล่องที่สองนั้นก็เป็นหินสบู่เหมือนกันข้างนอกกล่องนั้นเขียนเป็นอักษรพราหมีภาษาปรากฤตเขียนบอกว่าสาปุริสสะมชิมะสะโกทินีปุตะสะก็แปลว่าอัฐิธาตุของพระอาจารย์มัชชิมะผู้เป็นบุตรของโกทินี ส่วนกล่องที่สามเป็นหินสบู่เหมือนกันแต่ทำเป็นยอดแหลมๆขึ้นไปเขียนว่าสปุริสสะอะละภะคิระสะก็แปลว่าอธิธาตุของพระอาจารย์อลภะคีระผู้เป็นสัตบุรุษ นี้ก็คือโบราณวัตถุที่ค้นพบภายในสถูปหมายเลข2แห่งนี้ปัจจุบันก็จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ วิกตอเรียและอัลเบิร์ตกรุงลอนดอน ออกจากสถูปหมายเลข2ก็จะพาท่านทั้งหลายมาชมกองหินที่วางอยู่ฝั่งทางด้านนี้กองหินตรงนี้เนี่ยก็คือเศษซากของโบราณวัตถุนั่นเองก็คือชิ้นส่วนที่แตกหักของเสาหินที่ทำเป็นรั้วกำแพงรอบคล้ายๆกับที่สารกี แตกหักก็เอามากองไว้ตรงนี้ ออกจากสถูปหมายเลข 2แล้วก็จะพาท่านทั้งหลายเดินข้ามตรงบริเวณกำแพงหินตรงนี้เพื่อไปชมหมายเลข 3 หมายเลข 4 ต่อไป ในวันที่เรามานั้นเราได้ยินเสียงสิงสารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นนกยูงร้องหรือแม้กระทั่งสุนัขจิ้งจอกร้องโหยหวนเลยทีเดียวถ้าอยู่ค่ำนี้ก็คงหวาดเสียวไม่น้อยเหมือนกัน นำพาทุกท่านมาชมสถูปหมายเลข 3 สถูปหมายเลข 3 นี้ขนาดย่อมกว่าก็จะไม่มีบันไดทางขึ้นไปอันเนื่องจากว่าไม่ได้สูงมากนักเส้นผ่าศูนย์กลางของสถูปหมายเลขนี้ก็คือ 22 ฟุตความสูงนั้นก็คือ 7 ฟุตเศษในสมัยที่คันนิงแฮมมาสำรวจนั้นก็ขุดลงไปตรงกลางสถูปก็ไม่ได้พบโบราณวัตถุอะไรก็คงเป็นสถูปบริวารเท่านั้น ออกจากสถูปหมายเลข 3 แล้วก็พาท่านทั้งหลายมาชมสถูปหมายเลข 4 ซึ่งก็มีลักษณะใกล้เคียงกันกับสถูปหมายเลข 3 เป็นลักษณะทรงกลมทำจากหินที่สามารถหาได้บริเวณแถวนี้ ก่อขึ้นไปในยุคที่อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมมาสำรวจก็ขุดลงไปตรงกลางเหมือนกันก็ไม่พบโบราณวัตถุใดๆก็น่าจะเป็นพระสถูปที่สร้างเป็นสถูปบริวารเท่านั้น ออกจากสถูปหมายเลข 4 แล้วก็จะพาท่านทั้งหลายวกกลับมาที่สถูปหมายเลข 2 เพื่อนำพาทุกท่านไปชมอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือวิหารก็คือที่จำพรรษาของพระสงฆ์นั่นเอง ก่อด้วยหินทำเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมสูงขึ้นไปมีบันไดทางขึ้นเดินขึ้นไป ก่อนหน้านั้นอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมก็มีการขุดแต่งบูรณะหลายยุคหลายสมัยเหมือนกัน เมื่อขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะเป็นลักษณะ เรียบๆไม่มีทำเป็นห้องอะไรอันเนื่องจากว่าสภาพห้องนั้นก็คงพังทลายเสียหายไปเมื่อมีการบูรณะก็เลยปูพื้นให้เรียบไว้เท่านั้นเอง นี่ก็คือวิหารหรือที่อยู่จำพรรษาของพระสงฆ์ที่จำพรรษาที่สังฆรามโสนารีแห่งนี้ นี่ก็คือทัศนียภาพมุมสูงของพุทธสถานที่โสนารีห่างจากสาญจีประมาณ 10 กิโลเมตรทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้อำเภอไรเส้นรัฐมัธยประเทศหรือมัธยมประเทศ หมู่พุทธสถานเหล่านี้ก็สร้างตั้งแต่ยุคสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช หลักฐานที่สำคัญนั้นก็คือพบจารึกอักษรพราหมีภาษาปรากฤตระบุชื่อของพระเถระที่มีบทบาทในยุคนั้น นั่นก็คือพระอาจารย์ปสันนกะ พระอาจารย์ทุทุพละสะ พระอาจารย์มัชชิมะ และพระอาจารย์อลภคีระอย่างนี้เป็นต้น ส่วนอุบาสกที่ปรากฏชื่อก็คือ ธรรมคุปตะ สังฆรักขิตะ โคติและโกธินี พุทธสถานแห่งนี้การเดินทางค่อนข้างลำบากนิดหนึ่ง ถ้าไม่มีความตั้งใจจริงๆ ก็จะไม่ค่อยมีใครเดินทางมาถึงที่นี่ ส่วนใหญ่ก็ไปชมที่สาญจีก็เป็นอันเสร็จ จึงไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติเดินทางมาที่นี่มากนัก จึงนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ เรามาในช่วงพบค่ำพอดีก็เลยได้เห็นแสงเงินแสงทอง ก็สวยไปอีกแบบเหมือนกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปขอเจริญพร